หนึ่งคำพูดที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็ว แล้วก็เอาชนะทุกๆอย่างที่ขัดขวางคุณอยู่ได้ นั่นก็คือคำว่าฉันรับผิดชอบเอง คุณเชื่อไหมว่าคำนี้นะคะ เป็นคำที่ราคาแพงมาก ทุกครั้งอะเวลาที่โค้ชลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ค่อยมั่นใจ แต่คำนี้โค้ชได้จากไบรอันเทซี่ที่บอกว่าให้คุณลองพูด affirmation กับตัวเองคือ ฉันรับผิดชอบเอง ทุกเรื่องที่ลงมือทำบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันรับผิดชอบเอง ฉันรับผิดชอบเอง คุณเชื่ออะไรไหมคะ ผลก็คือว่าเรื่องนั้นๆนะคะ เรากลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น เมื่อคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น คนคนนั้นก็ทำงานให้ประสบความสำเร็จแล้วมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ให้คุณเอาคำนี้ไปใช้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดติดตามโค้ชชะเอมด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ